สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะ พับริบบิ้นนะคะ เป็นรูปแบบนี้ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีช่องให้ใส่เหรียญได้ทีหลังนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็จะมีกรรไกรค่ะ เหรียญ1บาท ริบบิ้นเบอร์2ค่ะ สีอะไรก็ได้นะคะ สายวัดค่ะ ตัดริบบิ้นเบอร์2นะคะ จำนวน4เส้นนะคะ ให้ได้ความยาวที่ประมาณ 24 นิ้วนะคะ ตัดทั้ง2มุมนะคะ เป็นมุมเฉียงนะคะ จับริบบิ้นนะคะ พับนะคะ ให้ด้านหนึ่งนะคะ มีความยาวที่มากกว่าประมาณ1นิ้วนะคะ กดให้เป็นรอยนะคะ จับขึ้นมา1เส้นนะคะ ให้ด้านที่ยาวกว่าอยู่ด้านบนนะคะ ในลักษณะแบบนี้ เส้นที่2นะคะ คล้องเส้นที่1ค่ะ ให้เส้นที่ยาวกว่าอยู่ด้านบนเสมอนะคะ เส้นที่3ค่ะ คล้องเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4นะคะ สอดไปในช่องที่1นะคะ ปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ อ้อมหลังเส้นที่3นะคะ สอดเก็บในช่องที่1อีกครั้ง ขยับริบบิ้นให้อยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ พาดข้ามนะคะ ให้อยู่ในระหว่างเส้นที่2กับเส้นที่3นะคะ เส้นที่2ค่ะ พาดข้ามนะคะ ให้อยู่ในระหว่างเส้นที่3กับเส้นที่4นะคะ เส้นที่3ค่ะ พาดข้ามนะคะ ให้อยู่ในระหว่างเส้นที่4กับเส้นที่1นะคะ เส้นที่4นะคะ สอดเก็บในช่องที่1ค่ะ กดให้เป็นรอยนะคะ ตัดริบบิ้นให้กระชับด้วยนะคะ จากนั้นจับเส้นไหนก็ได้นะคะขึ้นมา1เส้น แบบนี้นะคะ เส้นที่2ค่ะ ทับเส้นที่1นะคะ เส้นที่3ค่ะ ทับเส้นที่2นะคะ เส้นที่4ค่ะทับเส้นที่3นะคะ ปล่อยเส้นที่1ลงมานะคะ เส้นที่5ค่ะ ทับเส้นที่4นะคะ ปล่อยเส้นที่2ลงมานะคะ เส้นที่6ค่ะทับเส้นที่5ค่ะ ปล่อยเส้นที่3ลงมานะคะ เส้นที่7ค่ะทับเส้นที่6ค่ะ ปล่อยเส้นที่4ลงมานะคะ เส้นที่8ค่ะ ทับเส้นที่7นะคะ ปล่อยเส้นที่5ลงมานะคะ เส้นที่6ค่ะ สอดเก็บในเส้นที่1นะคะ เส้นที่7ค่ะ สอดเก็บใน เส้นที่2นะคะ เส้นที่8ค่ะ สอดเก็บในช่องที่3นะคะ ขยับขยับนะคะ จัดให้ริบบิ้นกระชับนะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ พลิกกลับอีกด้านหนึ่งค่ะ ขยับให้แน่นกว่าเดิมนะคะ ค่อยๆไล่จับทีละเส้นนะคะ จากนั้นนะคะ จับขึ้นมา1เส้นค่ะ พาดข้าม3เส้นนะคะ พาดข้ามเส้นที่1เส้นที่2และเส้นที่3นะคะ นับไปเหมือนเดิมนะคะเส้นที่2ค่ะพาดข้าม3เส้นนะคะ เส้นที่3ค่ะพาดข้าม3เส้นนะคะ เส้นที่4ค่ะ พาดข้าม3เส้น เส้นที่5นะคะพาดข้าม3เส้นเหมือนเดิมนะคะ เส้นที่6นะคะ สอดเก็บในเส้นที่1นะคะ เส้นที่7นะคะสอดเก็บในเส้นที่2นะคะ เส้นที่8นะคะ สอดเก็บในเส้นที่3นะคะ จากนั้นค่อยๆขยับริบบิ้นนะคะ ให้กระชับ พลิกกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ สอดเก็บริบบิ้นนะคะตามลายเลยนะคะ เส้นที่1ค่ะ เส้นที่2นะคะ เส้นที่3ค่ะ เส้นที่4ค่ะ เส้นที่5นะคะ เส้นที่6ค่ะ เส้นที่7นะคะ เส้นที่8ค่ะ ค่อยๆขยับริบบิ้นอีกครั้งนะคะเพื่อจัดทรงนะคะให้ดูสวยงามนะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ พลิกกลับอีกด้านนึงนะคะ จับริบบิ้นนะคะ ขึ้นมา1เส้นนะคะ พลิกกลับไปด้านหลังแบบนี้ ม้วนกลับมาด้านหน้านะคะ เอาใหม่นะคะ จับริบบิ้นนะคะ พลิกกลับไปด้านหลังแบบนี้ ม้วนกลับมาด้านหน้านะคะ นับไป1 2 2เส้นนะคะ สอดเก็บนะคะ นับไป1 2นะคะ แล้วก็สอดเก็บนะคะ เส้นที่2นะคะ จับริบบิ้นไปทางด้านหลังนะคะ หมุนริบบิ้นไปทางด้านหลัง สอดมาด้านหน้านะคะ สอดเก็บนะคะ นับไป2ช่องนะคะ 1 2นะคะ แล้วก็สอดเก็บ เส้นที่3นะคะ เหมือนกันนะคะ หมุนริบบิ้นนะคะ ไปทางด้านหลังแบบนี้ พลิกกลับมาด้านหน้า สอดเก็บนะคะ เส้นที่4ค่ะ หมุนริบบิ้นไปทางด้านหลังนะคะ พลิกกลับมาด้านหน้า สอดเก็บนะคะ เส้นที่5ค่ะ เส้นที่6นะคะ หมุนริบบิ้นไปทางด้านหลังแบบนี้ พลิกกลับมาทางด้านหน้า สอดเก็บนะคะ เส้นที่7ค่ะ เส้นที่8นะคะ จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ ค่อยๆขยับ ริบบิ้นนะคะ จัดให้ดูสวยงาม ไล่ทีละเส้นนะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ พลิกกลับอีกด้านนะคะ สอดปลายริบบิ้นเก็บนะคะ เก็บทุกเส้นเลยนะคะ ให้ครบทั้ง8เส้น จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ อันไหนที่ยังไม่สวยก็จัดใหม่นะคะ เหรียญ1บาทนะคะ ก็นำสอดใส่ด้านหลังแบบนี้นะคะ ใช้มือนะคะ ดันค่ะ เพื่อนๆสามารถใส่เหรียญได้ทีหลังนะคะ จะทำตัวเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะ ส่วนริบบิ้นนะคะ เพื่อนๆจะใช้สีไหนลายไหนก็ได้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นริบบิ้นตามงกุฎนะคะ ลักษณะก็จะแข็งๆหน่อย อันนี้เป็นตาดอกไม้นะคะ ก็จะพลิ้วไหวมากกว่านะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ